สวัสดีครับ พบกับรายการไร้สาระกับครูแว่นนะครับ หลังจากที่เราออก คลิปที่แล้วนะครับ EP เท่าไหร่วะ EP 81 นะครับ ก็มีเพื่อนๆ มีคำถามมากมายนะครับ เข้ามาตัวไหนผมพอทำเป็นคลิปได้ก็จะทำส่งไปให้นะครับ ถ้ายังไม่มีก็ พูดแห้งๆไปก่อน มาจากคำถามแรกก่อนนะครับ พี่ครับ แล้วไอเหล็กตระกูล D2 เนี่ยกับ เหล็กตระกูลที่มันเป็น Budget Steel เนี่ยของไอ้ Blade HQ อย่างเงี้ย มันต่างกันเยอะไหมครับพี่ ผมตอบอย่างนี้ คือวัสดุที่ใช้ทำในกลุ่ม Budget Steel เนี่ยมันจะเป็นมีดที่ 90% ของตลาดเลย ที่เหลือก็จะเป็นที่เขาออกแบบให้มันดูพรีเมียมหน่อย คือขายคนที่แบบ ชอบสะสมหลงไหล คือคนมีตังค์นะ <laughs> คือเขาจ่ายได้ เขาไม่มีปัญหาอะไร เขาไม่ได้ซื้อไปหั่นหมูหั่นผัก ผมเทียบอย่างนี้แล้วกัน เอาเทียบแบบง่ายๆโง่ๆเลยนะ สมมติว่าผมมี AUS 8 อยู่ในมือเนี่ย ผมเอาไปหั่นกะหล่ำเนาะ หั่นไปเลย หั่นกะหล่ำไปเลย สมมุติเรามีผักกะหล่ำไม่อั้นเลย เราอาจจะหั่นไป เกลียดเสียงมึงมากเลย หั่นไปสัก พันหัว เรามีดมันถึง เฮ้ย มันทื่อแล้วรอยหั่นกะหล่ำมันไม่สวย ในขณะที่ผมเอาไอ้พวก mid range steel นะครับ เช่นเอา D2 ไปหั่นกะหล่ำเนี่ย มันอาจจะทื่อแบบใช้งานไม่ได้คือรอยหั่นไม่สวยเขาเรียกว่าไม่ได้เรียกว่าใช้ไม่ได้นะ รอยหั่นไม่สวยอาจจะเป็นที่ประมาณ 1,500 ครั้ง ประมาณนั้นครับ ประมาณนั้นนะ นั่นคือถ้าคุณเทียบ budget steel กับ mid range steel ก็แค่การหั่นนะ แล้วก็การรับพอรับปุ๊บไอ้มีด budget steel ก็จะรับง่ายกว่านะครับ เพราะว่า 1 โลหะมันก็ไม่ได้แข็งมาก ทื่อแล้วก็ปาดปาดหน่อย มันก็กลับมาคมเหมือนเดิมครับ เข้าไปตบตบเกสรของคมมันก็ตั้งเหมือนเดิม แต่ถ้าจะให้ต่างแบบเห็นผลคือนับเป็นจำนวนเขาเลยฮะที่เห็นเห็นเลยนะ คือถ้าเป็นตระกูล High End Steel เช่น CPM S30V ปะทะ AUS 8 อาจจะ 2 เท่าครับ การสึกของคมนะ มันก็แค่การสึกของคมอะโอเคไหม คือถ้าใช้กันในแบบทดสอบกันแบบในแลบนะ มีการทดลองซ้ำๆใช้แรงซ้ำๆกัน Budget Steel Level 1 กับ Level 3นี่จะต่างกันประมาณเท่าหนึ่งครับกับ S30V อารมณ์ประมาณนั้นครับ และ S30V ก็เวลารับก็จะใช้เวลามากกว่า Budget Steel ประมาณเท่าหนึ่ง หมายความว่าไง หมายความว่า ถ้าทุกวันนี้คุณเล่น AGS 8 อยู่แล้ว แล้วคุณอยากจะสับเป็นสเกลเหล็กที่มันดีกว่า ให้คุณข้าม mid range ไปเลยครับ คุณกระโดดไป high end ไปเลย เช่นคุณอาจจะเลือก S30V S35VN ไปเลยครับ ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนเหล็กให้มันแบบเห็นน้ำเห็นเนื้อนะ ที่แบบเฮ้ยแม่งรับยากจริงว่ะ กว่ามันจะคมอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องเป็นอย่างนั้นครับ แต่ถ้าขยับจาก Budget Steel ไปเป็น Mid Range ก็นิดหน่อยฮะ ไม่เท่าไหร่ เอาคำถามที่ 2 นะครับ เขาถามมาว่าเหล็ก D2 เนี่ยอยากให้พี่ทำคลิปให้หน่อยนะครับ ว่าไอเหล็ก D2 ของจีนกับเหล็ก D2 ของอเมริกาอะไรอย่างเงี้ย มันต่างกันยังไง ผมตอบอย่างนี้นะครับ ตอนนี้คือผมไม่มี D2 ของกันโซ่นะครับ ที่ลูกค้าถามมาว่าคุณลูกค้าใช้อยู่ ผมตอบแต่ถ้าวันไหนผมมีเดี๋ยวผมจะทำคลิปมาตบให้นะครับ อันนี้ตอบด้วยปากแบบความคิดง่ายๆไปก่อนนะครับ สมมุติว่าคุณรู้จักถ่าน 2A ไหมถ่าน 2A ที่เอาไว้ใส่ในนาฬิกานาฬิกาที่ติดผนังอะที่ต้องใส่ 2 ก้อนอะนึกภาพออกไหมถ่าน 2A ไซส์มันประมาณนิ้วชี้อะมีขายตามร้านสะดวกซื้อทั่วๆไปอะนึกออกใช่ไหมเอาถ่าน 2A ธรรมดานะ ไม่ต้องถ่าน 2A alkaline หรือ Evota อะไรไม่ต้อง เอาถ่าน 2A ธรรมดา โอเคไหมถ่าน 2A มันก็จะมีdrawing ในการผลิตมันขึ้นมาถูกไหมครับ สมมุติวันนี้ผมนั่งอยู่ในห้องเนี่ย ผมอยากจะเอาไฟฉายแล้วกัน ผมมีไฟฉายอันนึง มันต้องใช้ถ่าน 2A ไม่ต้อง alkaline 2A ธรรมดาเลย วันนี้ผมนั่งอยู่ที่บ้านเนี่ยถ่านหมดเว้ย ผมก็วิ่งไปซื้อที่ร้านสะดวกซื้อใช่ไหมปุ๊บ ผมก็ได้ถ่าน 2A มา ใส่ไฟฉายผมใช้งานได้ 1.5 โวลต์ ความจุก็น้อยๆหน่อย ราคาไม่แพง พรุ่งนี้ผมต้องไปตุรกีอย่างเงี้ย ผมต้องไปตุรกี แล้วไฟฉายผมก็แบตหมดอีก ผมก็ลงไปซื้อในร้านสะดวกซื้อที่ตุรกีครับ ผมก็จะบอก เฮ้ you มีถ่าน 2A ไหม มี ก็หยิบถ่าน 2A มา ผมก็เอาถ่าน 2A นั่นแหละเสียบใส่ไฟฉายผม ก็เปิดใช้งานได้ถูกไหม 2A อะที่ไหนบนโลกมันก็คือ 2A อะส่วนผสมของมันมันก็คือ 2A อะแต่ 2A ที่ผมซื้อเนี่ย มันซื้อที่ตุรกีนะ อีกวันหนึ่งผมบินไปอียิปต์ครับ ไฟฉายผมก็หมดอีกฮะเขาจะเข้าใจที่ผมสื่อไหมผมก็ไปซื้อถ่าน 2A ครับ ซึ่งมันก็ใช้กับไฟฉายผมได้เหมือนเดิมฮะ หมายความว่าไง หมายความว่าถ้ามันตีสเปคว่า D2 คุยกันในกรณีที่บริษัทที่ถูกต้องตามกฎหมายมีชื่อจริงนะ มีเขาเรียกอะไร มีแบรนด์สินค้าจริง ๆ นะ คุณไม่ต้องห่วงเลยครับ ถ้ามันลงสเปคไหนคือสเปคนั้นนะ มันอยู่ที่ว่าสเปคที่ลงอ่ะ มันลงตัวไหน ถ้าลง D2 ก็เหมือนกันแหละครับ เหมือนกันทั้งโลกอะฮะ เพราะ บริษัทเหล็กก็ต้องมีการการันตีออกมาว่า เฮ้ย เนี่ย ไอ้ที่ส่งไปให้สั่งไปให้จากโรงงานเนี่ย มันเป็น D2 Steel นะ เพราะฉะนั้นเขาก็ตีที่ใบมีดเขาซึ่งสามารถสอบกลับได้ครับ ว่ามันคือ D2 Steel จริงๆ เพราะมันคือ D2 Steel จริงๆ คุณสมบัติ ในทาง เคมี ทางกล เหมือนกันแหละครับ โอเคไหม <laughs> ประมาณนั้นฮะ แต่ที่มันอาจจะขี้เหร่ก็คือส่วนประกอบอื่นเช่น โอ้โหแบรนด์จีนว่ะดูไม่ดีจังเลย แต่ซีเรียสอะไรอ่ะกูเอาของดีอ่ะทำไมอ่ะ ไม่มีปัญหาครับ D2 เหมือนกันนะฮะ มีดเหมือนกันครับ แทงตายมีผลทางกฎหมายเหมือนกันครับ ไม่ใช่ไอ้เหี้ยนั่นเอา D2 ไปแทงเด็กช่างกล คว้ามีดเหล็ก D2 ไปแทงศาลยกอะไรนะศาลยกคำร้องไม่ฟ้องครับ แต่คู่กรณีอีกคนหนึ่งถือ AUS 8 แทงกลางหลัง คู่กรณีไม่ตายศาลจาก สั่งกุมขัง2อาทิตย์ ไม่มีฮะไม่มี ไม่มี มีค่าเท่ากันทางกฎหมาย อ่ะอีกคำถามหนึ่งนะครับ ก่อนที่เราจะไปของวันนี้กัน พี่ครับระบบ frame lock กับ liner lock ไอของ Lat 1เนี่ย กับ back lock ของ Cold Steel อะไรดีกว่ากันครับ ดีกว่าตอบไม่ได้นะฮะ ตอบไม่ได้เลย แต่ถ้ามองด้วย ตามหลักเลยนะครับ หรือดูจากวิดีโอคลิปที่เขา test กันมานะ การเปิดเอาผมเทียบ 2 อย่างก่อนเดี๋ยวมันจะไหลไกล การเปิด liner lock แรงกดมันจะบีบที่ข้างมีด นะครับ แรงกดตอนเปิดมันจะบีบที่ข้างมีด เพราะฉะนั้นพอดันขึ้นไปมันก็คือจะไปดันสู้กับแรงเสียดทานที่มันประกบอยู่ข้างมีดครับ การเปิด liner lock จะเปิดได้ไวกว่า back lock พอเปิดปุ๊บไอแผ่นล็อกมันก็จะมาตบอยู่กลางๆมีด ในขณะที่ ระบบล็อกที่เป็นแบบ back lock นะครับ อย่าง Spyderco ที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ย ตอนเปิด มันจะเปิดได้ช้านะครับ ถ้าเป็นระบบแบบ stud เหมือนกันนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราต้องเอาชนะแรงสปริงที่มากดหลังมีดครับ ทีนี้พอพูดเรื่อง speed ในการเปิดละ ระบบ liner lock จะเปิดได้ลื่นกว่า แต่ถ้ามองเรื่องระบบการล็อก ระบบ liner lock ก็คือ เหล็กที่มาล็อกคือประมาณ1ส่วน2ของใบครับ กับระบบ back lock เหล็กที่มาล็อกก็จะเป็น1ต่อ1เลยครับ ระบบ back lock การล็อกจะแข็งแรงกว่า แต่ถ้าในกรณีมีดพับไม่มีปัญหาครับ ไม่มีใครเอามีดไปงัดขนาดนั้นครับ ผมเลยให้ถ้าเป็น liner lock ก็จะดีกว่านะครับ เพราะว่าถ้าตัดปัญหาเรื่องความแข็งแรงของการล็อกไปแล้ว ซึ่งมนุษย์ไม่สามารถทำลายมาด้วยมือเปล่าได้แน่ๆครับ ระบบ การล็อกแบบที่เป็น liner lock ก็น่าจะดีกว่าในการเปิด เพราะว่ามันเปิดลื่นๆกว่า โอเคไหม อ่ะวันนี้ เรามากันอยู่ในมีดของ Spyderco นะครับ Spyderco Salt 1 Yellow C88 PYL2 นะครับ ตัวนี้มันจะเป็น ด้ามสีเหลืองๆ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของ H1 แล้วกันนะครับอ่ะแวะเข้ามีดนิดนึง Spyderco ไอรุ่น C88 PYL2 เนี่ยรุ่นนี้ของเราจะเป็นรุ่นใบเรียบนะ เป็นรุ่น Salt 2 Yellow ทำไมก็มาทำตั้งชื่อรุ่นว่า Salt วะพี่ Salt แปลว่าเกลือ เกลือทะเลแปลว่ากัดกร่อน เพราะฉะนั้นไอ้มีดรุ่น H1 เนี่ย ไอ้มีดที่ใช้เหล็ก H1 ในซีรีส์เนี้ยมันจะเป็นมีดที่เน้นเรื่องการทนการกัดกร่อนหรือ corrosion ได้ดีที่สุดเลยครับ มันทนยังไงวะพี่ เดี๋ยวเราตามกันไปนะ ผมอธิบายอัตลักษณ์ของมีดก่อน มีด Spyderco ตัวนี้นะครับ มัน ตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยมันจะมีรุ่นที่เป็นด้ามสีเขียว แล้วก็ด้ามสีเหลืองด้วย ด้ามสีเขียวก็เพิ่งมาออกเมื่อต้นปีนี้เองนะครับ ปีที่แล้วแหละเริ่มออกมาแล้วก็เริ่มขยับขยายกันมา แต่ก่อน H1 มันจะเป็นสูตรมีดที่ Spyderco เขานำมาใช้ในตระกูลของ Salt Series ไอ้ Salt Series ตัวเนี้ยหน้าตามันก็จะคล้ายๆกับ Delica นั่นเองนะครับ Salt Series กับ Pacific Pacific มันก็จะเป็นตัวใหญ่เหมือน Endura 4 หน้าตาคล้ายๆกันแต่ Salt เนี่ยตรงปลายมันจะงุ้มลงมานิดนึง เหมือนเขาเรียกว่า Sheep Foot สไตล์การออกแบบแบบ Sheep Foot ก็คือ ตัวอะไรวะ ตีนอะไรวะ ตีนแกะ เออ นั่นแหละเท้าไอตัวแกะ มันจะงุ้มงุ้มลงมาหน่อยนะครับ ทีนี้ในซีรีส์มันก็จะมีมากมายครับ มีทั้งใบเรียบใบหยัก แล้วก็ใบขาวใบดำมีหลายหลายรุ่นเลย แต่พอมันมาในเป็น generation นี้แล้วเนี่ย เราจะสังเกตได้ว่า body มันจะเปลี่ยนไปนะครับ เดี๋ยวตอนหลังๆผมก็จะเทียบกับมีดรุ่นเก่าให้ดูก็คือ ประกับของตัวนี้มันจะเปลี่ยนได้ 4 ด้านเลยนะ มันสามารถย้ายคลิปไปได้ทั้ง 4 จุด ก็คือคุณสามารถใช้งานได้ทั้ง tip up tip down หรือคุณถนัดมือซ้ายมือขวามันทำได้หมดฮะ แล้วไอการเปิดที่เป็นรูเนี่ยผมยกเครดิตให้ Spyderco เลยนะว่าผมว่ามันเป็นการเปิดที่ดีมากนะครับ เพราะ 1 พื้นที่สัมผัสมันเยอะฮะ พื้นที่สัมผัสมันเยอะในการที่เราเอานิ้วโป้งไปกดและดันเนี่ย มันจะเปิดได้ง่ายมากครับ มันจะช่วยเพิ่มแรงในการเปิดโดยอัตโนมัติเลย ในขณะที่ถ้ามันเป็น stud มันจะเป็นแหลมๆออกมาเนาะ เหมือนพวกตระกูล Cold Steel อะเวลาดันก็จะต้องใช้แรงมือไปดันตรง stud นั่นเองครับ แล้วจำนวน part มันก็จะมากกว่า hole ที่เป็น hole อย่างนี้ครับ มันต้องเพิ่ม stud เข้าไป เพราะฉะนั้นไอ้ Spyderco ก็คือฉลาดมากที่มันคิดแบบนี้ออกมา ผมว่ามันเป็นการเปิดที่ดีมากนะ ผมชอบมันมากเลยนะครับ เรื่องของโลหะของมัน เดี๋ยวเราจะมาตามตอนหลังนะครับ ผมจะสรุปให้ดูก่อนว่า มีดตัวนี้ที่คลิปมันจะติดมาส่วนใหญ่จะเป็นสีดำนะครับ เพราะถ้ามันลอกก็จะเป็นเหมือนที่ผมเอารุ่นเก่าให้ดู รุ่นเก่าที่ผมนำมาเสนอให้ดูเนี่ยมันคือรุ่นของ Tasman Salt เวลาลอกก็คือสีดำมันก็จะลอกออกมา ถ้าเราขัดมันออกมันก็จะเป็นผิวสแตนเลสใสๆนั่นเองนะครับ ระบบการล็อกมันจะเป็นแบบ back lock ไอ้ back lock เนี่ยมันจะทำให้มีดมันมีขนาดที่บางลงนะครับ ใช้งานได้ดี ส่วนสีมัน ทำให้เราสังเกตได้ง่ายนะครับ เดี๋ยวเราจะไปอยู่ part หลังๆเลยนะเรื่องสีว่าเฮ้ย ไอ้สีที่ผมว่าเนี่ยมันเป็นประโยชน์ยังไงมันสังเกตง่ายยังไงนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับมีด Spyderco ก่อนนะครับ เข้ามาในเว็บไซต์ของเขามันก็จะมีมีดหลายๆรุ่นเลยนะครับ ซีรีส์ที่เราเข้าไปคือเป็น Salt Series มันก็จะมีขึ้นรุ่นขึ้นมาบานเลยฮะ เขาก็จะออกแบบมีดออกมาหลายๆอย่าง เพื่อ มาทำให้คุณเสียตังค์ครับ ในไม่ด้านไหนก็ด้านหนึ่ง และในกลุ่มของ Salt Series ปัจจุบันแล้วใช้เหล็ก LC 200N ก็มีนะครับ LC 200N เนี่ยมันจะอยู่ใน คลาสของพวกเขาเรียกว่า High End ฮะ เดี๋ยวนะ ผมดูของแบบไอ้นี่ก่อน LC 200 อยู่ในกลุ่ม High End Steel ครับ ก็หรือคลาสเดียวกับ CPM S30V นะครับ แต่ว่ามันคือ H1 High End นั่นเอง โอเคป่ะ แล้วไอ้ H1 ธรรมดาเนี่ย H1 ธรรมดามันอยู่ในกลุ่มของ Mid Range ครับ หรือ H1 ที่บริษัทเขาผลิตมาเนี่ย มันคือ VG10 นั่นเอง มันคือ VG10 ที่ขึ้นสนิมได้ยาก โอเคไหมVG10 ก็คือมันจะเน้นเรื่องความใส โครเมียมมันจะเยอะ H1 นี่มันก็ใสเป็น VG10 เลย แล้วมันก็จะ ขึ้นสนิมได้ยากครับ เดี๋ยวเราค่อยไปตามดูส่วนประกอบของมันนะฮะ ผมกลับมาที่ body ของมีดก่อน มันมีหลายรุ่นมาก ถ้าคุณเข้าไปดูใน Spyderco นะ จะมีหลาย shape หลายแบบเลยคุณก็ไปเลือกโดนจัดกันได้เลยนะครับ แต่วันนี้ที่ผมหยิบมามันเป็นรุ่น C88 PYL2 Salt 2 Yellow Made in Japan นะ ทีนี้เรามาลงรายละเอียดกันนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อนะฮะ เพราะว่า ผมสรุปได้อย่างนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนดูคลิปผมได้ถึง 5 นาทีนะ คุณเป็นคน2ประเภทนี้แหละ ประเภทที่1คือ บ้าครับ คุณต้องบ้าไปแล้ว <laughs> คุณสังเกตไหมรายการผมมันไม่ใช่รายการบันเทิงนะ มันเป็นรายการสาระและความรู้ครับ คุณเป็นคนที่มีจำนวนน้อยมากบนโลกใบนี้ครับ หรือเป็นคนจำนวนที่น้อยมากๆเลยในประเทศไทยนะครับ ผมบอกเลยฮะถ้าคุณอดทนฟังผมได้ถึง 5 นาที ผมไม่ใช่รายการบันเทิงนะครับ ส่วนใหญ่รายการบันเทิงคนจะดูกันเยอะมากครับ ส่วนรายการที่เป็นสาระความรู้ส้นตีนอะไรพวกเนี้ย คนดูน้อยมากฮะ คนดูเกิน1นาทีนี่แม่งสุดยอดแล้วครับ ถ้าคุณดูมาถึงได้5นาทีนี่ผมปรบมือเลย ยินดีต้อนรับครับผม อีกคนนึงครับ อีกประเภทหนึ่งประเภทแรกคือเป็นคนบ้าครับ ประเภทที่สอง คือคุณต้องเป็นคนที่แบบพรีเมียมมากๆครับ คนกลุ่มเนี้ยที่ชอบศึกษาหาความรู้เนี่ย มีน้อยมากนะครับในบ้านเรา โคตรน้อยฮะ โคตรน้อย ผมเลยตั้งใจทำรายการออกมาครับเพื่ออยากจะรู้ว่ามันจะมีใครสักกี่คนมานั่งฟังผมได้นานมากๆเนี่ย มีคนดูนานมากๆด้วยนะครับ เรียกว่ายินดีที่ได้รู้จักเลยครับขอบคุณมากนะฮะ <laughs> อุตส่าห์ตั้งใจผมมาได้คุณเป็นคนส่วนน้อยมากๆครับ คนพวกนี้จะเป็นคนที่พิเศษมากๆนะครับคุณจะต้องมีอะไรพิเศษในตัวสักอย่างนะฮะไม่ใช่คนธรรมดาครับผมการันตีได้เลยนะครับ อ่ะ ต่อมานะครับ ในเรื่องของโลหะ H1 แล้วกัน H1 Steel เนี่ยมันจะเป็น โลหะมาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับโดยเขามีหลักคิดในการผลิตของมันว่าคือถ้าคุณจะคิดไอ้ Magic Knife ขึ้นมาเนี่ย Magic ที่เป็น Magic Knife เลย Magical Knife เลยสักอันหนึ่งในจินตนาการของคุณว่ามันจะต้องทนการกัดกร่อนได้มาก นั่นแหละครับมันมาจากหลักคิดนี้เขาเลยมาทำการ ศึกษาค้นคว้าวิจัยทำให้ผลิต H1 Stainless Steel Knife ออกมานะครับ มันเป็นที่มามันเริ่มต้นจากเป็น Japanese Steel ครับผมบอกแล้วไงญี่ปุ่นไม่ใช่ประเทศแต่เป็นอีกโลกหนึ่งที่เขาแบบ ตั้งโจทย์แล้วก็ผลิตสินค้าออกมาตามนั้นนะ สุดยอดมากครับผมยอมรับเลยเจ๋งจริงๆนะครับ เขาผลิตมีดออกมาโดยเขาไปดูในสูตรเคมีหลักๆของมีดนะครับว่า เฮ้ยเราจะทำยังไงวะ ให้มันมีการแบบ ทนการกัดกร่อนได้ดีมากๆครับหรือเขาเรียก Great Corrosion Resistance นะครับ เพื่อทำให้คุณภาพมีดของคุณเนี่ยมันเขาเรียกว่าอะไร มันทนต่อการกัดกร่อนมากมันใช้งานในน้ำทะเลได้นะครับซึ่งผมเอาไปใช้งานในทะเลเช่นกิจกรรมดำน้ำหรือสันทนาการทำอยู่งานตามริมหาดก็ใช้ H1 ได้เลยนะครับมันจะไม่ขึ้นสนิมให้คุณเห็นเลยที่ใบนะครับแต่ตรง fitting อาจจะมีขึ้นบ้างนะครับเพราะว่ามันไม่ได้เป็น H1 ทั้งหมดนะครับมันจะเป็น H1 แค่ใบ แต่ก็ขึ้นน้อยอยู่แล้วครับด้วยความเป็น stainless steel ของมันแต่เขาต้องการความสุดๆเขาก็เลยจัดตัวนี้มาให้นะครับ H1 Steel มีส่วนประกอบอะไรบ้าง1เลย 0.15 ครับคาร์บอนนะครับ หลักการของมันคือเขาจะไปลดปริมาณคาร์บอนลง แล้วเขาก็จะไปเพิ่ม ไอ้พวก แมงกานีสนิกเกิลเข้าไปครับเดี๋ยวเรามาฟังกันต่อนะฮะเขาลดคาร์บอนเหลือ 0.15% นะครับแต่ก่อนคาร์บอนถ้าอยู่ในกลุ่มมีดต้องการคาร์บอนใช่ไหมต้องการความคมแข็งแต่ไอ้คมแข็งคาร์บอนมันจะพาสนิมมาครับถ้าเขาไม่ต้องการสนิมมันต้องตัดคาร์บอนออกไปฮะ ในกลุ่ม D2 เป็น high carbon high chromium ใช่ไหมแต่ในกลุ่ม H1 เป็น low carbon ครับ high chromium แต่เขามาเพิ่มของนิกเกิลเข้าไป ไอ้คาร์บอนเนี่ย ถ้าเพิ่มจำนวนมากๆเนี่ยมันจะ improve ความแข็งของมันนะครับแต่ว่า ความต้านทานในการกัดกร่อนมันจะลดลง เขาเลยเลือกแล้วว่าถ้างั้นเราต้องเลือกธาตุอื่นมาแทนคาร์บอนแล้วกัน เพราะไอ้คาร์บอนเนี่ยมันเป็นตัวลากตีนเข้ามาหาตัวฮะเป็นตัวลากสนิมเข้ามาหามีดครับ เขาเลยลดคาร์บอนลง 16% of chromium tensile strength และ edge retention มันก็จะดีครับ เพิ่มความยืดหยุ่นนะครับ แล้วก็เป็นความสามารถในการกันสนิมด้วย ก็คือมันจะสร้างโครเมียมออกไซด์ที่ผิวของสแตนเลสนั่นเอง 1.5 โมลิบดีนัมเพิ่มความสามารถในการตัดปาดเฉือนทาง machine นะครับ 0.1% ไนโตรเจนก็ improve strength และ edge retention ไนโตรเจนสำคัญนะครับในกระบวนการทำ H1 เป็นส่วนประกอบย่อย แล้วก็ส่วนประกอบหลักก็คือ 8%เขามาดันนิกเกิลขึ้นครับ improve toughness toughness ก็คือความยืดหยุ่นขึ้นไปนะครับ 2%แมงกานีสเพิ่มความแข็งนะครับ increase hardness ขึ้นไป แล้วก็ 0.5 ซิลิคอน improve strength นะครับ ความแข็งแรงเราก็ใส่ซิลิคอนมาเติมสูตรเข้าไปพวกนี้แหละ คือแม่งลดเขาศึกษามาตั้งนานแล้วว่าถ้าเราเป็นมีดที่ low carbon แล้วทำจะมันเนี่ยแข็งได้ยังไงวะ แม่งก็ต้องอัดธาตุอื่นเข้าไปเต็มเลยใช่ไหมอารมณ์เหมือนฮักอะแม่งอัดแกมมาเข้าไปแม่งแข็งแรงเลยอะไรเงี้ยส่วนต่อมาครับ 0.1 copper 0.04 ฟอสฟอรัส แล้วก็ 0.03 ซัลเฟอร์นะครับ เป็นธาตุประกอบย่อย แล้วความแข็งของ H1 Steel ล่ะ ก็ยังอยู่ที่ 57-58 Rockwell C นะครับ โลหะที่มาทำมีด ความแข็งของมันจะอยู่ส่วนใหญ่จะอยู่แถวๆนั้นนะครับ ประมาณ 50 57-60 Rockwell C มันต้องทำได้ขนาดนั้นครับ ไม่งั้นมันจะเป็นมีดไม่ได้ มันจะทื่อเร็วนั่นเองนะครับ คุณสมบัติของ H1 คืออะไรล่ะ คุณสมบัติของมันก็คือมันเก่งมากๆเลยเรื่องของ corrosion นะครับป้องกันการกัดกร่อนนั่นเองนะครับ ดีที่สุดเลย the best chemical เลย การกัดกร่อนได้ดีมาก ใช้งานได้ทางทะเลได้ดี หรือไปใช้ในอุตสาหกรรมได้ โดนกรดโดนอะไรได้ไม่มีปัญหาครับ แล้วมันก็ดีพอนะครับที่จะมาในการผลิตมีดนั่นเอง สิ่งต่อมาของมันก็คือองค์ประกอบเล็กน้อยๆก็คือด้ามสีนะครับ ไอ้ด้ามสีเหลืองเนี่ย ย่านความยาวคลื่นที่เราตาเรามองเห็นเนี่ยม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดง ถ้าเรามาสังเกตดีๆนะครับ สีธรรมชาติที่เราเห็นน่ะส่วนใหญ่มันจะเริ่มจากเขียวครับไปม่วง ถ้าเรามองไปที่ต้นไม้ป่าไม้ ส่วนใหญ่จะเขียวอะไปที่ม่วง แล้วถ้าเกิดเราไปใช้งานในชีวิตประจำวัน หรือเราไปใช้งานในป่าในเขา หรือตามพื้นที่ธรรมชาติ เขาเลยจำเป็นต้องทำด้ามสีให้มันเด่นขึ้นมาครับ ไม่ว่าจะเป็นสีส้ม สีเหลือง สีอะไรวะ สีส้ม สีเหลือง หรือเมื่อกี้ H1 ก็มีสีเขียวออกมานะครับ ถ้าไปใช้งานในทะเล สีเหลืองก็โอเคนะ เพราะว่ามันอาจจะไม่ไปสอดคล้องกับ สีของธรรมชาติสักเท่าไหร่นะครับหรือแม้กระทั่งดีกว่าสีเหลืองมันอาจจะเหมือนทรายใช่ไหมแต่ก็มันก็ยังเด่นขึ้นแต่ถ้าใช้ไปนานๆเหลืองมันก็จะหมดลง เขาเลยน่าจะออกสีเขียวออกมานะครับเพราะว่า H1 มันคงจะไปเน้นอยู่กับทะเลทะเลเหลืองมันเหมือนทรายเขาน่าจะออกสีเขียวออกมาเพื่อให้มัน แตกต่างนะครับแต่ถ้าเอาสีเขียวไปใช้ในป่าซึ่งเขาคงจะไม่ได้คาดหวังว่าคนที่ซื้อ H1 ไปจะเอาไปใช้งานในป่า เพราะเขียวมันจะเหมือนธรรมชาติมาก นะครับวันนี้ผมก็มีการทดลองสนุกๆนะครับซึ่งเพื่อนๆอาจจะเคยเล่นไปแล้วนะครับ เล่นไปแล้วก็เล่นซ้ำได้ศาสตร์มาลองดู เดี๋ยวผมจะลองเปิดไฟนะครับคุณจะเห็นสีอะไรเป็นสีแรก ผมปิดไฟอยู่นะตั้งกล้องปึ๊บเปิดมาโอเคไหมผมเห็นสีเหลืองกับสีแดงแล้วที่แม่งเด่นๆเลย ใดบนพื้น background สีดำขาวนะครับ นะเห็นไหม สมมุติว่าของมันตกในยามค่ำคืนส่องไฟหาเราจะเจอได้ง่ายมากครับนี่คือวัตถุประสงค์ในการทำการทดลองนี้ขึ้นมานะครับเห็นไหมสีเหลืองสีแดงจะเห็นได้ชัดกว่าแล้วคุณเห็นอะไรในนั้นอีกแม่งอดีตแม่งแทบไม่เห็นเลยเห็นกล่องซิปโป้ครับข้างในจะเป็นสีน้ำตาลนะผมเริ่มเจอไฟผมเริ่มเห็นแว่นตาด้านซ้ายด้านกลางนะฮะ เห็นแว่นตาสีเทาๆนะครับ แล้วก็ที่ชาร์จแบตเตอรี่ สีดำเห็นไหม เดี๋ยวผมเดินไปเปิดไฟนะครับนี่คือเวลากลางคืน ถ้าเราใช้มีดที่มันมีด้ามสีแล้วมันเกิดตกลงไปนะครับเราจะหาได้ง่ายมากครับ ในขณะที่ถ้าเป็นสีอื่นอาจจะหาได้ยากกว่า นั่นเองนะครับ นั่นคือ ย่านสีในธรรมชาติ มนุษย์ก็ใช้หลักการนี้แหละเพราะว่าแสงตกกระทบวัตถุใช่ไหมครับวัตถุที่มันไม่ดูดสีมันก็จะดัน มันก็จะสะท้อนแสงสีเหลืองมาเข้าตาเรานั่นเองส่วนที่เราเห็นวัตถุสีดำที่บอกว่าสีดำมันดูดแสงก็เพราะแสงตกกระทบ แล้วแสงที่สะท้อนใส่ตาเราอ่ะมันไม่มีสีไงมันก็เลยกลายเป็นสีดำ คือวัตถุสีดำมันจะดูดแสงทุกย่านไว้หมดเลยมันก็เลยไม่มีอะไรสะท้อนที่ตาเรามันก็เลยเป็นสีดำนี่คือหลักการทำงานของแสงนะครับแล้วเขาก็เอามาใช้ในการออกแบบด้ามมีดนะครับแล้วก็ เรื่องของใบมีดที่เขาก็มี H1 มีให้เลือกใบดำเหมือนกันนะถ้าคุณไม่ต้องการการสะท้อนของแสงนะครับคือฝรั่งแม่งผลิตออกมาเพื่อตอบความต้องการของคุณคุณมีอย่างเดียวคือเงินครับ <laughs> เพราะมันเป็นบริษัทเอกชนครับ ก็ผลิตสินค้าออกมาให้ตรงตามความต้องการของคุณนั่นเองนะครับ นี่คือ เหล็ก H1 กับส่วนผสมต่างๆถ้าเพื่อนๆมีคำถามอะไรที่ผมพอจะตอบได้นะครับ ก็พิมพ์มานะครับในทุกๆช่องทางที่ผมส่งไปนะครับขอบคุณมากที่ตั้งคำถามมาให้แล้วก็ขอบคุณมากที่ตั้งใจฟังวันนี้ครับสวัสดีครับ